Happy Birthday
วันเกิด
วันเกิดมา
ค่ะ
วันเกิด
ภาพดินเนอร์หวานมากเลย
อ่าใช่ก็แบบว่าตามแคปชั่นเลย
อืม
อืม
ค่ะก็แบบเหมือน new normal อะเนาะค่ะก็ตามนั้นเลย
อืม เหมือนปีนี้มันดูพิเศษกว่าปีอื่นๆไหมคะแบบ
เออ มินว่าความพิเศษมันคือความเรียบง่ายนะ
อ่า
ค่ะก็ไม่ได้แบบไม่ได้หวือหวาอะไรเงี้ยแล้วตัวพี่โอ๊ตเองก็เป็นคนชอบความเรียบง่ายอยู่แล้วด้วย
อืมเหมือนครั้งนี้เหมือนได้เห็นมินบรรยายความรู้สึกไงที่มีต่อเขามากกว่าครั้งก่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ก็ครั้งนี้ก็เหมือน เหมือนอยากให้คนรู้จักเขามากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เขาก็เริ่มออกสื่ออะไรเงี้ยเออเดี๋ยวนี้เป็นเซเลบ
อ่า อ่า
ค่ะ
เป็น
ของขวัญล่ะครับ
อะไรนะคะ
ของขวัญ
อ๋อของขวัญก็ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันค่ะใช
เอาวิ
่
คือเป็นของที่เขาอยากได้อยู่แล้วหรือว่าเรา
เซอร์ไพรส์
เขาไม่เคยอยากได้อะไรเลยเขาไม่เคยขอไม่เคยอยากได้แล้วก็สำหรับเขาวันเกิดก็คือหนึ่งวันอะไรเงี้ยอืมตอนเช้าเขายังไปทำงานอยู่เลย
อืม อ่า ที่มันดูหวานขึ้นเพราะเรารู้สึกแบบรักเขามากขึ้นเปล่า
เออ
แบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆปี
ชงเก่ง
เก่งเก่งตรงเข้มเนอะ
<laughs> ชงเข้มนะ ก็ก็มินว่ามันเป็นความอบอุ่นมากกว่าค่ะ
อืม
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 เหมือนกับมันอะไรที่มันธรรมดาธรรมดาแล้วมันไม่ต้องหวือหวาแล้วก็ รู้สึกสบายไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นไงฮะสองคนเริ่มคุยกันกับเรื่องอนาคตมากขึ้นหรือเปล่า
ไม่ยังไม่มีไอ้ตรงนั้นมากขึ้นนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่าทั้งคู่แบบบ้างานอยู่แล้วชอบทำงานเลยก็สนับสนุนกันแล้วก็เคารพสิทธิ์ของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็สบายสบายดี
อืม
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 เขาเริ่มชินหรือยังคะกับการแบบเป็นเป็นแฟนดาราอะไรอย่างเงี้ย
ก็แรกๆก็ไม่ชิน
เออ
แรกๆก็ไม่ชินแล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มเข้าวงการไง
อ่า
เออ
เออก็เลยให้เป็นซะเองเลยจะได้เข้าใจ
เออ
มีแนะนำอะไรไหมคะ
ต้องคอยคอยเป็นพี่เลี้ยงไหมฮะ
ใช่ก็ก็เขาก็ถามอะไรไม่เข้าใจก็ถามค่ะเราก็ก็ ก็บอกตามที่เรามีข้อมูล
จริงๆเขาเป็นคนพูดเก่งนะเวลาแบบอยู่หน้ากล้องเวลาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เออ
ถ้าพูดเรื่องข้อมูลเนี่ยนะเรื่องหุ้นเรื่องตลาดเรื่องแบบสินทรัพย์ทรัพย์สินอะไรเงี้ย
อ่า เรื่องการทำงานอ่า เก่ง
เป็นชั่วโมงเป็นวัน
อ่า อ่า
ค่ะใช่ก็ นั่นแหละค่ะ
แต่ถ้าเจอเรื่องไลฟ์สไตล์นี่ไปไม่เป็นเหรอฮะ
ก็ก็เป็นอยู่นะแต่ว่าก็จะไม่ได้ไม่ได้แบบพูดได้เรื่อย
เออ อืม
อืมอืม
จะมีโอกาสควงกันออกงานไหม
ๆก็ต้องรอดูเนาะเออต้องรอดูโอกาสค่ะ
เออเออ
มันมันสุกงอมพอที่จะไปถึงเรื่องอนาคตได้ยังครับพี่มิน
มินว่ามินว่าน่าจะอีกสักพักค่ะใช่เพราะว่าตอนนี้เอ่อตัวคุณโอ๊ตเองก็เพิ่งเหมือน
อืม
set up ธุรกิจใหม่ค่ะแล้วก็แบบเขาก็เหนื่อย
อืม อืม
ใช่เราก็ support เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราเริ่มจะเริ่มจะคิดแล้วไหม
มินเหรอมินก็ยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นค่ะอยู่กับปัจจุบันก่อน
เริ่ม เออเออเออ
ค่ะตอนนี้ก็อยู่กับโควิดไปก่อน อยู่กับโควิดอยู่แบบ new normal ไปก่อน
อ่าโอเคเรื่องงงเรื่องงานเป็น
ค่ะ
เออ
ไงบ้างคะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะมีละครค่ะละครเรื่องใหม่กับน้องโก้วศินทร์แล้วก็เอ่อมีภาพยนตร์
อืม
อืม
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อันนี้คือเรื่องใหม่หมดเลยที่เก่าๆคือถ่ายจบไปหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะเรื่องเก่าๆก็ออกไปหมดแล้วค่ะ
อืม
มีปรับตัวยังไงบ้างไหมคะกับการทำงานช่วงแบบนี้อะไรเงี้ย
ช่วงนี้เหรอก็ก็ปรับตัวเหมือนทุกๆคนค่ะในใน
เออ
อืม
ในแบบในโอกาสใหม่ๆแล้วก็อย่างอีเวนต์ก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบไลฟ์สดหรือว่าเอ่อช่วงนี้มันก็แบบ
อืม อ่า
TikTok ไง
<laughs> เออเป็นดาว
<laughs> หรือว่า
เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ไปแล้ว
หาทางออกไม่ได้เออหาทางออกไม่ได้อะไรเงี้ยก็ก็อยู่วนๆอยู่นั่นนะคะ
เออ เออ
ค่ะ
แล้วก็เล่นสนุกสนุกอะไรเงี้ยไม่ว่าอารมณ์ดีดีค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ทำงานเราไป
ค่ะ
อ่า
กลับมารับงานแล้วสตูที่บ้านยังยังยังไงคะจะพักไว้ไหมที่แบบว่าเราช่วยคนขายของอะไรเงี้ย
ก็คิดว่ายังอยู่นะคะเพราะว่ามันก็
อืม
อืม
ยังด้วยสายงานเราอ่ะมันก็จะมีถ่ายตลอด
อืม
เราก็จะมีถ่ายแบบ เอ่อถ่ายคลิปให้โฆษณาหรือว่าคลิปประชาสัมพันธ์ที่ทางเอ่อองค์กรต่างๆส่งมาให้ช่วยนะคะแล้วก็เต็มที่
อืม
เยอะไหมคะเคสแบบนี้ที่มาให้เราช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เยอะเยอะมากเลยค่ะเราก็มีแบบเออเอา
เออ
background สีอะไรคะ มีทุกสีเลยนะคะ
เออแสดงว่าเราก็ enjoy กับมันเหมือนกันเนาะ
สีบริษัทคุณสีอะไรคะอะไรเงี้ย ได้เอาสีนั้นได้อะไรเงี้ย
เออ
ดูสนุกกับการสร้างคอนเทนต์
เราก็สนุกสนุกอ่ะก็มินว่าในช่วงนี้คนต้องการพลังบวกแล้ว
เออ
อืม
ก็เราก็เราก็แบบทำทุกอย่างให้มัน relax นะคะ
อืมมินอยากจะขยายไหมแบบว่าเห็นเราก็มีอุปกรณ์มีอะไรแบบว่าแบบมือโปรอะไรเงี้ยขยายเป็นบริษัทเป็นอะไรของเราไป
จ้ะ
ไม่ขนาดนั้นค่ะทำแบบทำช่วยดีกว่าอ่าเราเราก็มีงานหลักของเราใช่ส่วนใหญ่ก็จะแบบนั่งอ่านบททำการบ้านเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออแบบทำงานวางตารางอย่างเงี้ยมากกว่า
<chuckles> อืม ค่ะ อืม โอเค
จ้ะโอเคไหมขอบคุณค่ะ
โอเคนะโอเคค่ะขอบคุณจ้ามินจ๋า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่มี